สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมนั่นใน JeenoKungZ CH นะวันนี้นะเราอยู่ในเกม Roblox นะฮะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่หน้าเว็บนะฮะ หน้าเว็บเกมนะครับ ตอนนี้น้องผมเล่นอยู่นะฮะ โอเค มันมี ตอนนี้ผมจะเล่นเกมที่ผมดองไว้นานมากนะฮะ ดองว่า จะแบบ จะอัดดีไหมอะไรเอ่ยนะฮะ ก็คือเกมนี้เลยฮะ N the JoJo Game นะครับ ผมขอเล่นในเซิร์ฟวีแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโดนบูลลี่นะครับ แล้วอีกอย่างนะ ในเซิร์ฟปกติดัมมี่แม่งไม่เหลือสักตัว ผมลองเข้าไปแล้วเซิร์ฟหนึ่งนะ คือแบบดัมมี่แม่งไม่เหลือสักตัวเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาใน เดี๋ยวเราตัดไปเลยนะฮะ โอเค มาแล้วนะครับ เดี๋ยวลดเสียงก่อนนะครับ เพราะว่าเสียงมันดังมาก เสียงเกมนี่แหละดังนะฮะ มันก็จะมี Stand ให้เราเลือกนะฮะ แต่ก่อนมันมีปุ่มเลือก Stand ด้วยนะฮะ ประมาณตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะ มันจะมี Stand ให้เลือกอยู่นะฮะ ตอนนี้เนี่ยก็มาเป็น Stand แบบนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวลอง The World ก่อนเลยนะฮะ นี่ เกมนี้เนี่ยผมดองไว้นานมากนะ เสียงก็ ดังนะฮะ ปิดก่อนลิขสิทธิ์ โลกราฟิก เอ้ย เพิ่งรู้มี low graphic ด้วย เอ้ย เพิ่งรู้ว่ามี low effect ด้วยเนี่ย low graphic โอเค ผมเคยขึ้นไปบนนั้นด้วยนะ ปรากฏว่ามันมีแค่โกคูนั่งอยู่เฉยๆ โอเค เฮ้ย เฮ้ย เจ๋ง มีเอฟเฟกต์เลือดด้วย เฮ้ย เจ๋งอะ เจ๋ง มีเอฟเฟกต์เลือดด้วย งอ อุ้ย ขาวตัวเลย โอเค เดี๋ยวลอง ulti บ้างนะ
ザワールド、時を止まれ。
<laughs> เดี๋ยวเปิดไอ้นี่กันต่อยรัว นี่ไง โลกราฟิก โอเค เดี๋ยวไป Stand ตัวต่อไปเลย ไหนวะ นี่ไง ต่อไปเป็น King Crimson นะครับ เป็นเกมที่ผมดองไว้นานมากนะฮะ
そのまま帰った方がお前は死ぬことになる。
นี่มีต่อยรัวด้วยนะฮะ ไอ้โอ้ เดี๋ยวลอง โกอี
ゴールドエクスペリエンスレクイエム。
เลคุยมนะฮะ โอเค มันมีคอมบูด้วยนะ
レクイエムだ。
ไอ GR กับ The World เนี่ยมันมีต่อยคอมบูด้วยนะฮะ The World เวลาต่อยครบ5ครั้งมันจะถีบรัวนะ แต่โกอีลีคุยมเนี่ยมันจะต่อยรัวเอานะฮะอันนี้
無駄無駄無駄。
แบบนี้เลยนะครับ
お前が見ているもの
ไม่รู้ปุ่มนี้ทำอะไรได้นะ
は確かに真実だ。無駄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 。
โอ้ my god แหลก อุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลก ตะกี้ผมได้ยินเสียงแบรด้วยนะ ต่อไปครับ Sticky Fingers Sticky Finger เนี่ยเป็นของจินตลาบอยหรือว่าบรูโน่บูจาราตี้นั่นเองนะ ตอนนี้ปัจจุบันบูจาราตี้น่าจะอายุประมาณ 41 ปีแล้วมั้ง นะก็ ผมไม่รู้นะ <laughs> แต่ผมชอบท่าอันตีของ Sticky Fingers มากเลย เอ้าดัมมี่ไหนวะ What อยู่ไหนวะ อันตีอันนี้เป็นอันตีระยะไกลนะฮะ นี่
何をやったってしくじるもんなのさ。ゲス野郎はな。
ฟังเสียงครับฟังเสียง โอ้ my god โอ้ คือไปบนต้นไม้เลยคุณผู้ชม
アリーベ・デルチ。
คือเรา
クレイジーダイヤモンド。
Crazy Demon ผมชอบสุดแล้วนะ ผมจะบอกทุกคนให้นะครับ ทุกคนที่เคยดูการ์ตูนโจโจ้และข้ามศตวรรษเนี่ย ประเมินพลังของ Crazy Demon ต่ำไปนะครับคุณผู้ชม
クレイジーダイヤモンド。
อ๋อ หมวกนี้ผมได้มาจาก promo code นั่นเองนะ promo code เดี๋ยวผมเขียนให้ นะ อยู่ไหนวะ นี่ไง นี่เลยนะครับ promo code ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ลบก่อน ปึ๊บ โอเค เราดูเสียงต่อยรัวกันนะ ขอเตือนก่อนนะว่าเสียงโคตรดัง โอ้ยทำไมต่อยรัวนิดเดียวเอง Crazy Demon อันนี้ก็อันตีระยะไกลเหมือนกันนะ
一旦おめえを直せばよ。これで全然卑怯じゃねえわけだな。
อันตีอันนี้เนี่ย อันตีอันนี้คนสร้างได้มาจากเกม JoJo's All Star Battle นั่นเองนะ หรือ JoJo ล่าข้ามศตวรรษต่อสู้นั่นเองนะ การต่อสู้แย่งชิงดาวนะครับ เสียงต่อยรัว Crazy Demon โคตรดังเลยคุณผู้ชม ต่อไป
キラークイーン。
Killer Queen นะครับ โอเค ถ้ายืนจะประมาณนี้เลยนะฮะ อ่ะ เมื่อกี้อะไรนะ
キラークイーン。
โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็น Killer Queen Bites the Dust นะฮะ 5C 5C เหรอ ลอง 5C กัน นี่ <laughs> Killer Queen ผมชอบอย่างหนึ่งนะ คือมันไม่มีเสียงต่อยรัวไง โอเค เดี๋ยวลองระเบิดครั้งที่3นี่ Bite the Dust
キラークイーン。
เออ นี่หน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะ เวลาโดนระเบิด
やったぞ。発言したぞ。
ถ้ามันคนธรรมดามันจะค่อยๆไม่มี Killer Queen ปรากฏตัวขึ้นนะฮะ แล้วก็จะระเบิดเป็นหมู่นะฮะ เดี๋ยวรอก่อน รอก่อนนะฮะ รอก่อน นอกนี้ก็หาอะไรทำไปก่อนนะฮะ อันนี้ต่อยรัว เหยโร สเตรแคท อุ้ย นี่ไง มันจะระเบิดเป็นหมู่นะฮะ โอเคครับ ก็ นี่คือสแตนทั้งหมดในวันนี้นะ ก็หวังว่าเขาจะเพิ่ม Star Platinum มาด้วยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะ สวัสดีครับ บาย วู้